zorofootball วันนี้ครับจะพามาวิเคราะห์กันในคู่ของลิเวอร์พูลและเซบีย่านะครับที่จะลงฟาดแข่งกันในเย็นวันนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ ลิเวอร์พูลครับวันนี้จะลงแข่งในถิ่นแอนฟิลด์ และจะเป็นการคุมทีมของอาร์เนอร์สล็อตครับในแอนฟิลด์ครั้งแรกเลยครับสล็อตครับนายใหม่ชาวดัตช์ยังไร้วี่แววที่จะได้แข้งใหม่มาเสริมทัพนะครับแถมล่าสุดนี่มีการมีข่าวว่าได้ปล่อยฟาบิโอคาวาโย ไปซบอกเบรนฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะฮะย้ายแบบถาวรเลยแต่ข่าวดีคือกลุ่มดาวเตะทีมชาติต่างๆครับกลับมาซ้อมกันทั่วหน้าแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับโจโกเมสอลิซงเบเกอร์ครับหลุยส์ดิอาร์ดดาวินนูนเยสเคอร์ดี้กักโปและกัปตันอย่างเวอร์กิลฟันไดนะครับต่างพร้อมเป็นตัวเลือกลงสนาม อย่างไรก็ตามครับแบ็กซ้ายจอมอึดครับอย่างแอนดรูโรเบร์ตสันนี่ยังคงบาดเจ็บที่เท้าอยู่นะครับ ส่วนโดมินิกสวอสไลน์และก็เคอร์ติสโจนครับยังรอประเมินความฟิตอยู่อีกทีหนึ่งครับมาทางด้านทีมเยือนครับอย่างเซบีย่าครับวันนี้เซบีย่าทางกาเซียปิมิเอนต้าครับจะได้เคซุสนาบาสแบ็คขวากัปตันจอมเก่าครับกลับมาซ้อมหลังติดทีมชาติสเปนคว้าแชมป์ยูโร และมีลุ้นลงช่วงใดช่วงหนึ่งครับเช่นเดียวกับซูโซ่ครับ อดีตแข้งหงแดงครับตลอดจนสมาชิกใหม่ทั้ง เคเรซี่อิเฮียนาโชครับ ซาอูยิเกสครับลูเซียงอากูเม่แต่ในลายของมาร์กอสอากุนยาครับแบ็กซ้ายชาวอาร์เจนไตน์และอันเบิร์ตแซมบี้โลคองกาครับกองกลางตัวยืมจากอาร์เซนอลน่าจะไม่ได้ลงครับน่าจะมีการบาดเจ็บ ตลอดจนฮวนลูซันเชสและ โอริกบาเด้ครับอีกสองกองหลังเพิ่งเสร็จภารกิจโอลิมปิกด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนการคาดการณ์ในวันนี้ครับตามการคาดการณ์ว่าวันนี้ลิเวอร์พูลน่าจะมาในแผนเดิมเลยครับ สี่ สาม สาม ครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแผงหลังทั้งสี่คนจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับอิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์กิลฟันไดแล้วก็คอสตาสซิมิกาครับ ตรงกลางครับจะเป็นฮาวิเอเลียตวาตารุเอนโด ไรอันกาเฟนแบกนะฮะส่วนสามแนวรุกด้านหน้าครับจะเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าดาวิดนูนเยสแล้วก็หลุยส์ดีอาร์ตนะครับ มาทางด้านทีมเยือนกันบ้างครับอย่างเซบีย่าน่าจะมาในแผน สี่ สาม เช่นเดียวกันครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นออยานนีลันครับกองหลังครับแผงหลังสี่คนจะเป็นโคเซ่อังเคลกาโมนาครับ ตองกีเนียงซู เนมันยากูเดลครับแล้วก็อาเดียนเปโรซ่าครับ ตรงกลางจะเป็นซาอูยิเกสครับชิปดิวโซครับแล้วก็มานูปุเอโนครับสามตัวรุกครับจะเป็นโดดี้ลูเกบากิโอครับอีซากโรเมโรครับแล้วก็ลูกัสโอกัมโปสครับ วันนี้ฮะผมคิดว่าลิเวอร์พูลครับได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆโมเมนตัมนี่น่าจะไม่ต้องพูดถึงครับในการที่หลายๆทีมมาเยือนในถิ่นแอนฟิลด์ครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่า เป็นอะไรที่ เหมือนมีนักเตะคนที่สิบ สิบสองครับ ขึ้นมาแฟนๆน่าจะส่งเสียงเชียร์กันเต็มที่ครับสำหรับการเปิดหัว ก่อนเปิดลีกวันนี้นะครับที่จะได้คุมทีมต่อหน้าแฟนๆอย่างอาร์เนอ สล็อตครับ ผมคาดการณ์ว่าวันนี้ครับลิเวอร์น่าจะคว้าชัยชนะได้ครับ และผลสกอร์ที่ผมคาดไว้คือ สามประตูต่อหนึ่งครับ